สวัสดีแฟนๆ NEWSPLUS ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาพูดถึงละครเรื่องใหม่ของทางช่อง สาม ค่ะ นั่นก็คือเรื่องให้รักพิพากษานั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสำนักงานทนายความ ได้นางเอกสาวเบลล่ารานีมาประกบคู่กับพระเอกน้องใหม่ แกะกล่องอย่างหนุ่มกองทัพพีคค่ะ และแม้ละครนะคะจะ on air ไปได้แค่หนึ่งตอนเท่านั้น แต่ก็ต้องบอกเลยว่ากระแสนั้นดีเกินต้านมากๆ เพราะว่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยค่ะ แถมแฟนๆนะคะ ยังชื่นชมทั้งในตัวบทละคร และฝีมือการแสดงของเหล่านักแสดงในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นพี่อู๋ธนากร สาวพิงกี้สาวิกา รวมไปถึงนางเอกของเรื่องอย่างสาวเบลล่ารานีค่ะ ที่เรื่องนี้รับบทเป็นทนายความสาวที่มีบทพูดแบบยาวเป็นหางว่าวแต่แฟนๆต่างชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่าสาวเบลนั้นไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริง ๆ เตรียมกลับมาทวงบัลลังก์ความปังอีกหนึ่งเรื่องแน่นอนค่ะ และอีกหนึ่งหนุ่มที่จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นั่นก็คือพระเอกของเราค่ะ หนุ่มกองทัพพีคถึงแม้เรื่องนี้นะคะ จะเป็นเรื่องแรกของเจ้าตัว แต่ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนั้นทำออกมาได้ดีมากๆ เพราะว่าสามารถคว้าใจแฟนๆ จนตอนนี้นะคะ ขึ้นแท่นเป็นสามีเด็กแห่งชาติคนใหม่ไปแล้วค่ะ แฟนๆ นะคะ สามารถติดตามรับชมละครเรื่องให้รักพิพากษากันได้ทุกคืนวันพุธพฤหัสทางช่อง สาม เอช ดี กด สามสิบสาม